สถานีที่3ไปคาบเกี่ยวกับนนทบุรีนั่นก็คือสภ.ชัยพฤกษ์นะครับเท่าที่ผมทราบทางผู้การจังหวัดได้ประสานกับทางนนทบุรีแล้วนะครับว่าวันนั้นมีการแข่งขันต้องทำงานร่วมมือกันร้อยท่านจัดให้มีการแข่งไม่แข่งฮะปั่นจักรยาน ตอน เนี่ยที่เขาเปิดไฟมาถนนเส้นนี้สวยมากสวยจริงๆและเป็นของปทุมธานีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมต้องนำเรียนให้แขกผู้มีเกียรติให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ท่านอยากจะเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะนอกจากความปลอดภัยที่ท่านพูดถึงแล้วเนี่ย ท่านมีอะไรที่สนับสนุนสมาคมและการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็สมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานีเนี่ยสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็สร้างชื่อให้กับจังหวัดปทุมธานีหรือเปล่าคะท่าน
สิ่งที่ผมห่วงไง นะฮะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นที่กล่าวขานไปในทางที่ไม่ดี นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลแต่ถ้าเราทำครั้งนี้เนี่ยที่วางแผนกันเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยนะมันก็เกิดชื่อเสียงในทางที่ดีแล้วก็ปูพื้นฐานไปครั้งที่ต่อไป นะครับเพราะนั้นก็ทุกอย่างเต็มที่ผมอยากให้ตอนนี้มันนับถอยหลังแล้ว นะฮะแล้วทุกอย่างน่าจะพร้อมหลังที่25นะครับน่าจะพร้อมตามโค้งต่างๆเพราะนั้นวันที่28เนี่ยขอให้ประเมินนิดนึงว่าในช่วงก่อนเนี้ยมีมาฝึกซ้อมเท่าไหร่ นะและที่อยากให้มองในประเด็นที่ว่า เราอาจจะต้องมานั่ง คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอาพร้อมอะไรไอ้นี่พร้อมอะไรนี่พร้อมอะไรทุกคนพร้อมอะไร นะผมมั่นใจแล้วนะที่ให้สัมภาษณ์ไป นะแต่เราเกิด ตั้งแต่6 7 8 เดือนที่แล้วนะครับแต่ในสิ่งนี้ที่มันไม่น่าเกิดนะครับสามารถแก้ใน2 คืนอันนี้พอทางฝึกทางด้านนี้หมด พื้นที่ภูเก็ตไม่มีปัญหาและทางบางกะดีนี่ก็บางกะดีเนี่ยผมแอบไปดู
ปทุมธานีเราทำเพื่อพี่น้องเรา7อำเภอ64ตำบล 1,500 ตารางเมตรนี่คือสิ่งที่
แล้วก็ที่สำคัญครับในการส่งเสริมครั้งนี้ เราก็ได้ ทางท่าน พยากรนะครับ ซึ่งตอนก่อนทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ ได้มาจัด งาน เสน่ห์ใกล้กรุงปทุมธานีแล้วก็เชิญท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่าน เรือแก่ท่าเรือเราเนี่ยตกไปเยอะแล้วก็ถ้าไปขวางตรงขอบคุณครับ
วันนี้ถือเป็นความโชคดีของผอ.ฉัตรนะคะที่สายน้ำที่จริงทุกปีเนี่ยหลังจากออกพรรษาจะมีตักต้องเกิดแน่นอนค่ะเราไม่ไปเริ่มที่เอเชียทีคที่กรุงเทพหรอกนะคะกรุงเทพดูแบบสวยงดงามมากเลยค่ะขอฝากเป็นที่จอดเรือสักที่หนึ่งนะคะผอ.ฉัตรเกษียณแล้วจะมาทำซุ้ม
ที่สมาคมภาคภูมิใจว่าการแข่งครั้งนี้ เราได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับโลกเลยนะครับที่ประเทศไทยเราผลิตขึ้นมามอบให้กับผู้ชนะเลิศในแต่ละรุ่นทั้ง8รุ่นรุ่นละ1ตัวเท่านั้น นะครับทุกท่านนะครับผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะที่ผมต้องเอ่ยเลยเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์วันนี้นะครับครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะขออนุญาตท่านนายกนะคะ
ถนนราชพฤกษ์ปทุมธานี 346 รวมทั้งสภ.91 นะครับเราปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ข้อคิดให้คำแนะนำสมาคมว่าต้องประสานกับหน่วยงานใดบ้างเพื่อให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นผมเลยต้องเรียนท่านวกรพัฒน์ด้วยความสบายใจนะครับว่าเราเตรียมแผนทุกอย่างคณะทำงานของผมเข้มแข็งจริงๆของสมาคมเข้มแข็งจริงๆถ้าไม่ได้พวกเขาผมคนเดียวอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่าผมทำงานไม่ได้หรอกครับขอบคุณครับ60 บวกมีฮะ
ทาง แพทย์สนามเนี่ยมันควรจะมีการเช็ค
โอเค
โอเคครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งโอเคครับหนึ่งสองสามครับหนึ่ง